ร่วงไหม
ไม่ร่วง
<laughs> เช็คดีๆลูก เล็งหรือยัง
เย็นแล้ว แม่มายิงใกล้กัน อย่างนั้นแหละ
ทำไมเสียงแม่มันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันไม่ดังปุ๊กปักมันดังแพ็ก
อ่ะแม่เอาเหมือนนี้ไป เปลี่ยนกระบอก นา
มีข้าศึกกี่คนครับมีอาวุธกี่กระบอกนะครับตอนนี้คือใช้ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งเจ้าภาพนะครับทำเงินสดหล่นหายนะ
ใช่ใช่
ไม่มากไม่น้อย แต่ก็อยู่ได้เกือบเดือนแล้ว นะครับ ประกาศนะครับ ใช่ ครับตอนนี้เป็นการสาธิตนะครับเดี๋ยวจะมีเสียงระเบิดอีกตูมนึงแหละ นะครับไม่ต้องตกใจ ตอนนี้เป็นการตำรวจครับตอนนี้เป็นการสาธิตช่วยเหลือตัวประกันนะครับสาธิตช่วยเหลือตัวประกัน
แบบในหนังเลยว่า
ครับ เหมือน ในภาพยนตร์